สวัสดีครับ วันนี้พบกับข่าวภูธรออนไลน์ ช่วงคลิปข่าวภูธรพเนจร วันนี้จะไปดูวิทยาลัยเทคนิคระยอง เปิดตัวโครงการยกระดับนักเรียนช่างเชื่อม ร่วมมือกับบริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านงานเชื่อมโลหะระดับสากล เพื่อทดสอบฝีมือ และออกใบรับรอง certificate สำหรับทำงานต่างประเทศ โดยเฉพาะในอเมริกาที่มีรายได้สูงถึง หนึ่งจุดสอง แสนบาทต่อเดือน โครงการนี้มีการนำผู้เชี่ยวชาญจาก สอง บริษัทได้แก่ Expert Test และ แอล อาร์ คิว เอ มาทดสอบและให้ความรู้แก่นักศึกษา หากผ่านเกณฑ์จะได้รับใบ cer ที่สามารถใช้สมัครงานได้ทั่วโลก ผอ.กิติพงศ์อุตตมะเวทินเผยว่า วิทยาลัยจะพัฒนาหลักสูตรให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน โดยเฉพาะด้านเทคนิคงานเชื่อม และการตรวจสอบแนวเชื่อม ซึ่งปัจจุบันมีความต้องการสูงมาก ด้วยเทคโนโลยีงานเชื่อมที่ทันสมัย เช่น การใช้หุ่นยนต์ และระบบตรวจสอบอัตโนมัติ ทำให้ผู้ปกครองและนักเรียนเข้าใจถึงโอกาส และรายได้ที่สูงขึ้น ส่งผลให้แผนกช่างเชื่อมของเทคนิคระยอง มีผู้เรียนมากที่สุดในประเทศ ด้านบริษัท Expert Test นำทีมช่างฝีมือมาทดสอบการเชื่อมจริง พร้อมให้คำแนะนำว่า การเชื่อมแบบไหนถึงจะผ่านมาตรฐานสากล โดยเฉพาะสำหรับตลาดแรงงานในอเมริกา ขณะที่บริษัท แอล อาร์ คิว เอ เน้นให้นักเรียนเข้าใจบทบาทของผู้ควบคุมงานเชื่อม ไม่ใช่แค่ช่างเชื่อม เพื่อให้ผลงานมีคุณภาพระดับโลก หากผ่านการทดสอบ นักเรียนจะได้รับใบรับรองที่สามารถใช้สมัครงานได้ทั่วโลก พร้อมรายได้สูง และยังสามารถต่อยอดเป็นผู้ตรวจสอบแนวเชื่อมได้ ซึ่งมีค่าตอบแทนสูงขึ้นไปอีก
ครับก็วันนี้เป็นการมาทดสอบฝีมือนะครับ หรือทดสอบมาตรฐานที่จะนำนักเรียนนักศึกษาสาขาวิชาช่างเชื่อมนะครับ ถ้าผ่านมาตรฐานครั้งนี้แล้วเนี่ยเด็กสามารถที่จะไปทำงานที่อเมริกาได้ หรือไปทำงานต่างประเทศได้ เพราะได้ใบ cer นะครับจากบริษัทที่ได้รับมาตรฐาน อย่างถ้าผ่านคอร์สนี้ได้นะครับ ทางบริษัทมา test แล้วผ่านได้เนี่ยก็มีอัตราเงินเดือนตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทขึ้นไปนะครับ ที่ผ่านมาวิทยาลัยเทคนิคระยองก็ถือว่ามีจำนวนช่างเชื่อมเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ ที่มีนักเรียนปริมาณนักเรียนมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ
เราก็มาให้ความรู้กับนักศึกษานะครับ โดยการให้เอาผู้มีประสบการณ์จริงนะครับ คือก็คือช่างเชื่อมที่มีที่มีทักษะฝีมือนะครับ วันนี้เราเอาทีมงานจริงมาทำการสอบที่นี่ แล้วก็ทำให้น้องๆนักศึกษาได้เห็นว่าการเชื่อมที่จะที่มีความแข็งแรงเนี่ยนะครับ ต้องการอะไรบ้าง นะครับ ซึ่งวันนี้เราเรามีทีมงานที่จะสอบไปต่างประเทศครับไปเชื่อมที่เป็น jacket pipe นะครับที่อเมริกา เมื่อสักครู่ตอนเช้าที่น้องๆเขาถามครับช่างเชื่อมที่ไปต่างประเทศในขั้นต่ำก็ประมาณ เดือนละประมาณแสนสอง นะครับสองแสนก็มีนะครับก็มีมืออาชีพมาเยอะครับ